เหรียญกนกค่าสตังค์รูสิบสตังค์ สร้างเมื่อปีพศ สองสี่แปดสี่สมัยรัชกาลที่แปดก็วันนี้ก็มีเหรียญสตังค์รูสิบสตังค์เนื้อเงินมาแบ่งให้ทุกคนได้ไปเก็บสะสมเก็บเป็นที่ระลึกเนาะก็สำหรับใครที่สนใจก็ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ